สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ยุ่นนะครับ จากช่องตัวลายสายหากินครับ ก็ วันนี้ก็มาดูปลาล่องปลาลอยนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อวานนะครับ ก็มีปลาลอยส่วนใหญ่นะครับ แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะได้ไหมยิงนะครับ <laughs> สามนิ้วสี่นิ้วยิงนะครับโอเคครับไปนี่ครับตอนนี้ข้างหน้าผมก็มีปลาปลานิลนะครับลอยนะครับไซส์ไม่ใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะยิงนะครับลอยปากเลยครับจริงครับตัวใหญ่จะว่ายใต้น้ำครับไม่ไม่ไม่ลอยหัวครับว่ายใต้น้ำเป็นดำๆนะครับไม่โดนเนี่ยโดนแล้วครับพี่ๆครับนี่ครับไซส์นี่ครับโอ้โหตกก้อนนะครับมันไกลเกินครับนี่ต้องเขาต้องยิงเลย
อุ้ยไม่รอด เก่งจัง
อะไร ไม่รอดเลยเหรอ
เออ
ไม่โดนนะดิ
อะไร
ทำไมเชือกไม่วิ่งเลยอะ
ก็เด้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยไม่โดน
ไม่โดนหรอ
นู่น
อุ้ยไม่ถึง
โดนไหม
ไม่โดน เชือกไม่ถึง
เชือกพันเชือกไม่ลื่นเลยโหเชือกเยอะ ไม่ต้อง นะครับ ฝากปืนไว้ไปเยี่ยวนะครับ กลับมาแม่บ้านผมซัดไปแล้ว ไม่โดนด้วย
โอ้ดีตัวยิงไม่โดนนะ อย่ามาบูลลี่ฉัน
บูลลี่ให้เป็นแรงผลักดัน
เกือบโดนนะอีกนิดนึง
ตรงนี้ตรงกลางคลองใกล้ๆเลย
นี่ไง
โอ้ยยิงห่างป่า
เอ้ามันไว้นี่
โอ้ยทางนู้นตัวใหญ่เว้ย
โดนไหม
เหมือนโดนเลย ไม่โดน ไม่โดน
อื
ขี่รถ
ม
ทำไมจะได้ยิง
เธอขึ้นยางเลยแล้วเขาจะ
<laughs> โอ้โหดูเกเรได้ยิงแล้วก็จะยิงอย่างเดียวเลย
อ่ะแล้วเธอบอกฉันว่าอะไร
ทำไม
เธออยากได้เมียยิงปลา
เออ
เออแล้วบอกฉันยิงเธอก็ไม่ให้ฉันยิงเธอเป็นบ้าเหรอ
ก็อันนี้ปลามันลอยแล้วดูดิ
อ่ะก็ปลามันลอยไงมันถึงยิงง่ายไง
แล้วจะ แล้วจะหมดเวลาแล้ว
อ่ะ ปลามันลอยยิงง่ายไง
อือหือ
เมื่อกี้นี้ฉันยิงเกือบโดนนะ
แค่เกือบ
อ่ะอีกนี่อีกทีหนึ่งโดนเลย
โอ้โหอีกทีหลายทีแล้วขี่รถมา <laughs> อืม เฝ้ายืนนิ่งๆเดี๋ยวก็ลอยดูดีๆใต้น้ำ เหรอ เออของผมเนี่ยเขาก็ดึงได้เงี้ยงนะ โดน พี่การออกไปเฝ้าด้านหน้านะครับที่ผมเฝ้าเมื่อเช้า ลอยลอยสบายใจอย่างนี้ต้องโดนนะครับ จะไม่โดนไม่ได้ นี่นะครับแต้มที่สองเอ้า แฟนผมยิงนะครับ ต้องกั้นใจฮึบดึงแรงๆฮึบเดียวให้ถึง ถึงแล้วเออเนี่ย ยังไงลอยอยู่นะเห็นป่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ล็อก safe ใช่ไหม
เออใช่ถ้าล็อก safe คือมันจะดันเราจะดันขึ้น เนี่ยลอยเพียบเลยเห็นไหม
ไหน
เนี่ย เอาศูนย์เขียวๆไว้ข้างใต้เล็งต้องเล็งผ่านช่องนี้ด้วยนะ
ใต้ปลาใช่ไหม เหรอ
อืม โดน
เอาอะ
น่าจะโดน ลองหมุนดูดิ น่าจะโดน ไม่แน่เชือกนิ่งเหลือเกิน
<laughs> อุ้ยอุ้ย
โดนไหม
ติดอะไรอ่ะ
ดึงดิ
โอ้โห บินเป็นกังหันเลย
ของแท้
อุ้ยทำไมมันหนักอ่ะ
อ่านักดีตัวยิงติดหมายแล้วตัวไปพันอะไรไว้ก้นกระบอกนะครับซ่อนอยู่เมื่อกี้แม่แม่ ถุงติดถุง ใต้น้ำมันก็จะมีถุงมีนู่นมีนี่มีนั่น เออ ไง ยิงห่างครับโคตรแม่น
โหตกใจหมด
นู่นตัวใหญ่ลอยดำ อ๋อไม่ใช่ใหญ่สองตัวซ้อนกัน เฮ้ยหลุดแล้วมั้งอ๋อไม่หลุด ใช่
อืมตัว
อ่าเอาออก
เอาน้องออกกันหน่อย
นี่ครับ
เป็นขี้โคลน
ใส่ปลาเกลือครับ ก็เอาออกดิ โอเคครับก็เดี๋ยวเราย้ายใหม่กันครับ วันนี้ผมก็มีเวลาไม่มากนะ เดี๋ยวเราย้ายไปดูทอแพกันครับผม ว่าจะมีใหญ่ๆล่องบ้างไหม แต่มีนะครับไปทีไรก็เจอทุกทีแต่ยิงไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอเคครับไป
เขาดิ
นี่ครับย้ายใหม่เลาะมาเจอน้องฟิล์มนะนี่
ไม่น่าไม่น่ามาเจอกัน
รอ รอลูกดอกขาดไปสองดอกแล้ว
มานั่งไม่ถึงชั่วโมงลูกดอกคาดสองดอก
นี่ครับ สมาชิกนะร้านคิตตันครับผมพี่ชายที่แสนดีครับนี่ เจอกันตั้งแต่ของแรกนะครับ ครับนี่แล้วก็สนับสนุนนะครับให้แฟนผมยืมปืนหัดยิงด้วยนี่
อย่า อย่าให้ติดป้ายเวิร์คพอยท์นะ
<laughs> นี่ครับนี่ผู้สาวผู้สาวยิงปลาหน่อยดูปืนที่ นี่สบายนี่
ปืนยืมเขามา ปืนเขาเราเท่
<laughs> โอเคไปย้ายใหม่กันโอเคครับไป นะครับย้ายใหม่ครับเลาะมาเจอ ปลาลอยนะครับหน้าประตูน้ำ เมื่อกี้ยิงไปทีหนึ่งแล้วนะครับผิด เดี๋ยวรอดูอีกครับว่าจะ ลอยอีกไหมแต่เมื่อกี้ทำท่ามันจะขึ้นอีก แล้วก็ลงนี่ครับนี่นี่นี่ ขึ้นริมริมตลิ่งนะครับ ไซส์กำลังดีนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ไม่พลาด ตรงนี้เข้าหัวครับ นี่นะครับ อ่า ไซส์กำลังสวยนะครับ เออ ว่าไง ครับซ้าย เออ ยิงยังไงลูกดอกติด เนี่ยซ้าย ช่อนใหญ่
โดนไหม โดนปะ
ไม่โดน มันลงไปแล้วมันจิบแล้วมันลง โดนปลานิลนะครับ ปลานิลริมลิ่งครับ นี่ครับ ปลาน้อยครับปลาน้อย
Yes!
นี่ครับปลาแดดเดียวครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวต้องไปขายของต่อนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสองคนทำคลิปต่อๆไปครับ
คลิปหน้าเดี๋ยวให้เห็นปลาที่ฉันจ้า
นี่ <laughs> คลิปหน้าได้ปลาป่ะ
<laughs> ได้
ได้โอเค
มันต้องได้ดิ
<laughs> รอดูกันนะครับ ว่าคลิปหน้าจะได้ปลากันหรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย บาย